ได้เวลาล้างแค้นแล้ว เล่นตัวไหน
ได้หมดเอาตัวไหนดีวะเอาไปโอกูปะ
กูเล่นไม่เป็น
ไก่เฮีย
ตัวไหนดีวะ
เดี๋ยวตัวไหนวะ เอาเลยกดนะ
กดแล้วกดแล้ว
1 2 3
ได้ไงมาเล่นมูลายจริงด้วย
<laughs>
อันนี้คือจบป้อมเลยนะและไม่ต้องมีสัจจะเลย
ได้เลยไอ้ไก่
โอ้มึงจบป้อมเลยล่ะ
มาเถอะ
โอ้โอ้โอ้โม
ถึงเวลาล้างแค้นแล้ว กูขอเอาคือล้างแค้นก็คือ
ไม่อะกูจะล้างแค้นเลยสัตว์ Free Fire แม่งเอากูแหลบหนักเลยนะ
Free Fire แม่งก็ยังแพ้กูใจ
ก็น่าก็ได้4 คิว
มีวิชาไหนบ้าง ชิบหายแล้วมึงกูถามหมดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวถ้าตักพูดกันนะเดี๋ยวขอเล่นเกมเสร็จก่อนว่ากูโดนต่อกู
ได้เลยเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์คลิปให้
ไม่ มาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไม่แค่คลิปแม่งเดี๋ยวมันเกิดก่อนกูอีก
มีเนี่ยเดี๋ยวจะบอยไอ้ที่ โอ้ย
กูเทปเอ้ยเริ่มแรกก็ฟังคลิปก่อนนะเริ่มแรกขอตีคลิปก่อน เดี๋ยวตีก่อนแป๊บ
I can sense it.
เพราะว่าเราแค่ของไงเราก่อนที่เราจะบวกกันไง แค่ฟังว่าปะ
ไอ้เหี้ยดีมึงเล่นลิ้นไอ้สัตว์ กูไม่ฟังมึงละไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยแหลก เหี้ยแบตกูเท่าไหร่โอ้ย16
เข้ามาดิ เอาไอ้โง่เข้าวงกู ไอ้โง่เข้าวงกู
มึงเข้ามาให้ป้อมกูดิ
ฮะ
มึงเข้ามาให้ป้อมกูดิ
ได้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ไอ้โฟพี่มึงจะแพ้กูแล้วโฟ
ไม่มึงง่ายที่จะแพ้กู
พี่มึงจะแพ้กูแล้วตอนนี้
มึงช่วยเลิกซึมต่อกูดิ
ไม่
ไม่ถึงไอโฟอ่ะ โอ้
แรงแรงเอ้ยเอาโอ้พูด
<laughs> แฟนโทรมา
เอ้ยโทรมา
โทษที เขาบอกว่าจบป้อมเลยเกมนี้มาตีป้อมเนาะ
เดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าตีกูดิตายยัง
เกมนี้มันคือสัจจะมึงตาย5 นาทีแล้วล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปให้ มาละ
เฮ้ยมึงจะป้อมน้ำเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูตบแม่ง
มึงตีป้อมกูครั้งเดียวเองนะ
เดี๋ยวมึงใจเย็น
โอ้โอ้ไม่ใช่ฟัง ตีไม่โดนเว้ย
กูไม่ตั้งใจโดนมึงหรอกกูตั้งใจโดนคลิป เฮ้ย
ตีมันมาแล้วกูรู้ เป็นไงมาละ
เฮ้ยโอ้มึงอืดจังวะ
ไปตีเลยลูกพ่อ
นี่ ตีนเดี๋ยว
กลับบ้านก่อน
ไอคลิปโง่ๆมึงอย่าตีป้อมกู
ไม่เหลือแล้ว
คลิปโง่ๆอะไร คลิปโง่ๆอย่าตีป้อมกู
เอ้เกือบแตกเหลือ 4%
เดี๋ยวไอ้พวกเพื่อนกูขอของนะเพื่อน
ไม่ฟัง
เฮ้ยต้องฟังกูดีเอากูยังไม่ฆ่ามึงเลย
กูบอกว่าให้ตีป้อมเลยไม่ฟังใครทั้งนั้น เกมนี้มันตีป้อมอย่างเดียว
มันต้องขอของก่อนเดี๋ยวป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้โอ้ยรู้สึกเจ็บจังเลย
เจ็บพอง <laughs> เขานิดเดียวมันเจ็บ
กูเห็นมึงนะไอสัตว์
เอ้ยบอกเข้ากูมาหาหน่อไม้กิน
ดอกไม้แม่งไปอยู่ในป่า
ไม่รู้มันก็มันอร่อยไว้อะเขาขอของแบบ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดมาเฮ้ยมึงอย่าโดดอย่าโดดมึงอย่าโดดมึงอย่าโดดมามึงกูปาดมึงจริงนะมึง
กูยังไม่โดดที่อะไรกูให้เอาคลิป กูน่าโดดปะ น่าโดดปะโดดไปแล้ว ไอ้เฮียมันไปไหนแล้ว
ลวงใจไว้อะที่กูบอกเลยบอกว่าอะไรวะ แค่เสียตอนไหนแรกกูตอนนั้นเนี่ยโอ้
มาดิมา
ใจวะเอ้ยยังโอ้ไอ้กูขอคลิปก่อน
เดี๋ยวทีมึงนั่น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 ไอ้สัตว์ไปสัตว์ไป เออ จะกวนตีนกูตามมาหากูอีก
จะห้าวเหี้ยคือมึงคิดว่าตัวมึงอืดแล้วมึงห้าวเหรอฮะ
อ๋อรอท้ายเกมก่อนเดี๋ยวมึงตาย
เดี๋ยวคลิปแป๊บ เฮ้ยโดดมา ไปดิไป
เอาคลิปเอาคลิปไอ้เหี้ยเอาคลิป นี่แน่นี่แน่ มึงมาเลยมึงมาเลย
ก็จะขึ้นตีนเลย เดี๋ยวตีคลิป
My anger is my greatest strength.
เอ้ยทักมาวะ ไปไหนอยู่บ้าน เอ้ย เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย กูพูดอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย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 
ว่ามึงเท่มึงเท่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงออกไปมึงออกไปไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอาออกไป
มึงออกไป
มึงออกไป
มึงก็ทำเป็นวิ่ง
มึงออกไปมึงอย่าทำให้เก่งอ้าวเลือดกูไอ้สัตว์
มึงมาดับ สีแดง มึงก็ดับสีแดงมึงเท่ไปเหี้ย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์เออบูหลาดคุยอะไรเฮียเหมือนหล่อไอสัตว์เหมือนหล่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปสัตว์ไปชิวชิวมึงยังไม่กลับอีกมึงยังไม่กลับ
ขอคลิปกูยอคลิปกูยอคลิปกูยอคลิป
โอเค แลกเปลี่ยนกัน
เออได้
เราเล่นไอสัตว์เราเล่น อ้าวมึงเปิดสงครามกับกูแล้ว
โง่ควายเหี้ยโง่ชิบหายเลย
เออมึงพูดเองเดี๋ยวกูจบป้อมแม่งเลยไอสัตว์
ที่ป้อมดีกว่าบูป้อมใครว่าแม่งป้อมกูใช่ไหม
เออไอ้เอ้ย
อุ้ยไอ้ป้อมใหญ่ก็เนี่ย
ไอซีดี ได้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 สัตว์ได้นะ
เดี๋ยววันนี้แป๊บเอากรอบแป๊บไปเฮียแม่ง Butterflv เริ่มแรงแล้ว ว่ามึงห่าวปะอ้าว มาดิ ทำไมเธอถึงแรงจัง
มาดิมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ
โอ้แม่งาม
ก็มาดิครับ
เอออุ้ยหลบทันหลบทันโง่
เอ็กซ์คิวไป ว้า
เอ้ยอย่าตีปั๊มใหญ่กูนะมึงเอา กูปรับฟาวแพ้นะของยังไม่เต็มครับอย่าเพิ่งใจเย็น
ไม่
กูอยากป้อมมึงเฉยฟุก หยอกครึ่งป้อมพอหยอกครึ่งอันนะเออ แรง
ถ้าพี่เกิดไม่ทันคลิปล่ะคลิปมันยิงมาก่อน
<laughs> ตายเลย
ก็อย่าให้เหมือนคลิปดิ
อยากคิดป่ะพี่ มาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยให้คลิปใหญ่มันมาเยอะอะ สักสามตัว
<laughs> อย่า
ตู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 ไอ้
เดี๋ยวกูขอพักก่อนเย็น
ไม่เย็นครับไม่ใจเย็นครับ
เออฟังก่อน
ไม่ฟังครับ
ไม่ฟังเขา เอาอะไรดีนะ
ตาย
เดี๋ยวเฮ้ยโยม
เอ้ ยมึงออกไปดิสัตว์มึงก็ออกไปดิ
เอ้ยออกไปดิบอกไปดิ
มึงออกไปสัตว์
กูจะฟ้าเหมา กูจะฟ้าเหมาอยากจะฟ้า <laughs> กูจะฟ้า
เออไอ้เหี้ยต้องออกของเนี้ย ว่าแล้วทำไมถึงอึดจังวะ
มาดีไปป้อมแม่ง บุบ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 
อ้าวไอ้สัตว์เล่นลิ้นเล่นลิ้นไอ้เหี้ยเล่นลิ้น
มาดีเข้ามาดีเข้ามาดี
เดี๋ยว มึงกวนตีนไอ้สัตว์กวนตีน
เข้ามาดี มึงเข้ามาดีดู เข้ามาดีทีไม่เข้ามาดีทีกูไม่เข้ามาดี
มาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวแล้ว
จีบหายแล้วอ๋อตามมาเอาตามมาเอาตามมาดีเอาตามมาดีโอ้ได้แค่นี้โอ้
เออได้สัตว์
ไอ้เจ๊อีสวัสดี สวัสดีครับลูกเดินมา เข้ามาเลยเข้ามาในวงกูเลยวงกูรถเกาะเอามาดี
ไม่เดินเข้ามาเว้ย
อันนี้ อะไรเจ็บหมอเจ็บหมอเจ็บเปล่าไม่เจ็บหรอก เอ้ยมันนี่
คุยอะไร คุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ยออกจากวงมันเร็ว
มาดิ
หรือว่าพี่แค้น
มาดิ
เลือด
มาดิ มึงก็เข้ามาดี
ไอ้เหี้ยมัน
มึงก็เข้ามาดี
แรงจังวะ
มึงเข้ามาดี มาดีแบบกูเสียโมลานงี้มึงต้องเข้าใจว่ากูเคยเป็นอดีตโมลานโลตัน
เอออ๋อบอยสัตว์ เยอะเยอะเยอะมึงไม่ต้องมาฟาร์มหรอกจบป้อมอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมึงจะบ้า
บ้าละ
เฮ้ยดูไม่ทันกูดิ อันนี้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 
อัน
เฮ้ย
execute
เฮ้ยเกินโหเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ไม่รอดว่ะมันแรงว่ะ
เอาเลยครับ มึงโง่ไอ้โง่
ไม่เอาไม่อาร์มจอกอ
ทุกคนดูกูจะประจานคลิปอ้าวท่าเต้นกูหาย
คลิปป้องเดี๋ยวไอ้ฟุกมึงใจเย็นเอาฟุกเอาเต้คลิปโอ้โหดูครับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับผม500 sub กวนส้นตีนครับ
ไม่เพื่อนก็คือเท่ากันไงเพื่อนมึงดูป้อมกูก่อนไอ้สัตว์
เอาโทษอันนี้คือเป็นครับ
ได้แล้วกูได้แล้ว ก็นะ เงาดูดเลือดอย่างนี้มึงปัญหากับกูละ
ใช่วะ
อ้าวเหี้ย
ใช่วะ
เออมึงพูดเราได้นะได้นะ
อะไร
ได้นะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนิสัยอย่างนี้เหรอฮะกูถามจริงดิ
มึงไง
ใครแรงกว่าใครแรงกว่าไว้น้องๆด้วยน้องๆอุ้ยอุ้ย
ไอ้ มึงดูดเลือดมึงดูดเลือดมึงดูดเลือด
ดูอุ้ย เอาไม่จบไม่จบอาสัจจะที่กูมีไว้เอา อยากแพ้กูไอ้สัสมึงกูไม่มันเลยเฮียเอาใหม่เอาตัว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 ใหม่ก็ได้